ยันม่านะครับ วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ นะครับ คันนี้รถปี หกหก นะครับ คุณลูกค้ารถปี หกหก สภาพเกรด A นะครับ สวยกริบเลยนะครับ ก็อ่ะยางสวยสี่เส้นนะครับ อ่าชั่วโมงงานนะครับ <laughs> อยากจะบอกว่าน้อยมากนะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ อ่าคันนี้อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบแปด ชั่วโมงงานนะครับ สองร้อยเก้าสิบแปด ชั่วโมงงานนะครับ เป็นรถลูกค้าฝากขายนะครับ เป็นรถปี หกหก เลยนะครับ อ่าทุกอย่างเดิมนะครับ เครื่องไม่เคยรื้อ เกียร์ไม่เคยแกะนะครับ อ่าน็อตล้อหลังก็ตรงนะครับ พี ที โอ ไม่เคยปั่นนะครับอ่ะฝาปิดยังอยู่นะครับ ยังไม่เคยปั่นนะครับ อ่าก็ยางยังดอกลึกนะครับ อ่าปี หกหก สองร้อยเก้าสิบแปด ชั่วโมงงานนะครับ มีดันหน้ามีผานมาหนึ่งชิ้นนะครับ เป็นรถลูกค้าฝากขายนะครับ อ่าพอดีเขาจอดนานครับ เขาไม่ได้ใช้นะครับ ไม่มีความจำเป็นต้องใช้รถแทรกเตอร์นะครับ ขอฝากขายนะครับ ในราคา ห้าแสนสี่หมื่น บาทนะครับ ห้าแสนสี่หมื่น บาทนะครับอ่ะใครที่อยากได้นะครับ ใครมีความจำเป็นต้องใช้รถนะครับ สนใจรุ่นนี้อยู่นะครับ <laughs> คันนี้นะครับ ราคาถือว่าถูกนะครับ เป็นรถลูกค้าฝากขายครับ สามห้าเจ็ด เอ นะครับ สองร้อยเก้าสิบแปด ชั่วโมงงานนะครับ ห้าแสนสี่หมื่น บาทนะครับ อ่า มีบริการจัดส่งให้ฟรี โอนให้ฟรีนะครับ รวมให้ทุกอย่างแล้วนะครับ เป็นราคาที่น่าจับจองนะครับ น่าจับจองสุดๆนะ <laughs> เป็นหนึ่งคันที่อ่าค่อนข้างจะดีนะครับ แล้วก็ราคาถือว่าค่อนข้างมิตรภาพนะครับ ห้าแสนสี่หมื่น บาท <laughs> สนใจก็โทรได้ครับ เชียร์อ้วนทำเกมทำการเก็บสีปากมีดด้านล่างให้นะครับ เพื่อความสวยงามนะครับลูกค้าก็จะได้ดูว่ารถใหม่ขึ้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก่อนส่งลูกค้าเดี๋ยวขัดเงานะครับ เก็บรายละเอียดรวมๆให้นะครับ ในราคา ห้าแสนสี่หมื่น บาทนะครับ ใครที่หาตัวนี้อยู่นะครับ ก็ถือว่าใหม่สุดๆแล้วครับ น้องๆรถใหม่แล้วนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วตัวนี้นะครับ เวลาเสี่ยอ้วนเอามาขายนะครับ ชั่วโมงจะอยู่ที่พันบวกๆกันเกือบทุกคันนะครับ พันบวกๆกันเกือบทุกคันนะครับ เพราะว่านะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ ใช้งานจริงๆนะครับ รุ่นนี้จะเป็นไมล์ดิจิตอลนะครับ เดินไวมากเลยไมล์นะครับ แปดเก้าร้อย แทบจะมองแทบจะไม่ค่อยได้เห็น <laughs> เวลาเป็นรถมือสองนะครับ ส่วนมากจะอยู่ที่พันบวกๆนะครับ ก็ อ่ะสนใจก็ลองดูนะครับ คันนี้ สองร้อย กว่าชั่วโมงงานนะครับ ขอแบบเป็นเงินสดนะครับ ค้างได้ไม่เยอะนะครับ เพราะว่ามันเป็นลูกค้าฝากขายนะครับ แต่ถ้ารถถ้าต้องการรถที่เซลล์อ้วนจัดไฟแนนซ์ให้นะครับ ก็มีรุ่นเดียวกันนะครับ หนึ่งพันหกร้อย ชั่วโมงงานนะครับ เสี่ยอ้วนนำเสนออยู่ที่ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ ก็ไม่ได้สวยเท่าคันนี้นะครับ แต่ว่าผ่อนได้นะครับ ดาวเริ่มต้นที่ศูนย์บาทนะครับ อ่ะลองดูนะครับ สนใจก็อุดหนุนกันนะครับ เครื่องอัดฟางครับมี สอง ตัวนะครับ อ่าสองแสนแปดหมื่นบาทนะครับ เดี๋ยวเสี่ยอ้วนลดให้นะครับ ใครสนใจก็เข้ามานะครับอ่าแมคโครมีนะครับ รถแทรกเตอร์ครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับอ่าช่วงนี้ราคาดีเลยนะครับ ตัว เอส พี นะครับ เอส พี ทุกคันเลยนะครับอ่าซื้อสดนะครับ สามเก้าห้า นะครับ สามเก้าห้า นะครับ ย้ำนะครับ ไม่ได้บอกราคาผิดนะครับ สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ มีให้เลือกเกือบ สิบ คันนะครับลูกค้าซื้อผ่อนนะครับ ผ่อนได้ครับ มีระบบไฟแนนซ์ให้ ดาวเริ่มต้นที่ อ่า สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่นนะครับ <laughs> แล้วแต่ลูกค้ามีนะครับ มีเยอะดาวเยอะนะครับ รถเข้ามาเยอะเลยนะครับ อยากได้คันไหนนะครับ ทักทายเข้ามานะครับ อยากได้รุ่นไหนทักทายเข้ามา งบประมาณเยอะซื้อสด งบประมาณน้อยผ่อนเอานะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ ครับ รถสวยๆจัดโปรครับ รถสวยๆจัดโปรนะครับ <laughs> จัดโปรกันทุกคันนะครับ อยากได้คันไหนทักทายเข้ามานะครับ มีรถสวยๆให้เลือกเยอะเลยนะครับ อ่า อ่ะ ก็ตามนั้นนะครับ สนใจโทรหาเสี่ยอ้วนนะครับ ขอบคุณครับ